แต่หัวเข่าของลูกจะอยู่ตรง เลื่อนหัวเข่ามาอีกนิดนึง บ่เลื่อนมาเลื่อนมาทางหน้า ให้มันถนัดลูก บริเวณตรงที่หัวเข่าลูกอยู่นะมันจะเป็นเขตสะท้อนของเอวกระเพาะปัสสาวะ นะแล้วบัดนี้ตรงที่ลูกกำลังนวดอยู่เนี่ยมันจะเป็นเขตสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ส่วนตรงมันก็คือเกี่ยวกับพวกระบบของช่องท้อง เข้าใจนะลูกเนาะ เกี่ยวกับระบบช่องท้อง บัดนี้ เอาหัวเข่าลงบัดนี้ออกไปข้างนอก กดขึ้นไปกดกลับขึ้นคือเก่าลูก บัดนี้ลูกอยากกดหัวแม่มือก็บ่ผิดลูก กดกลับไปกดขึ้นไปมันจนถึงใกล้สิคินีเหมือนเดิม บัดนี้ถ้ามันยังบ่อดมันยังฟังต่อไปที่นี่ถ้ามันยังบ่ออกลูกเอามือค้ำแอว ยืนขึ้นมาเนี่ยเอาสี่นิ้วไปทางหลังลูก เอาตีนไส้มาเนี่ยเอาส่วนตีนด้านก้อยนำลูก ด้านก้อย หันหน้าลงทางใต้มาเนี่ย หันหน้าลูกลงทางใต้ หันหน้าลูกลงทางใต้ หันเบิดโต เอาส้นเท้าดักไส้มาเนี่ย เอาปลายตีนไปนำ ปลายตีนไปนำปลายตีนไปอีกเลื่อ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 นไปอีก นั่นแหละให้มันถนัดเจ้าของ บัดนี้บังเอิญว่ามันยังบ่นั่นอีกฟังต่อไปเนี่ยนั่งพับเพียบลง นั่งพับเพียบหันก้นขึ้นหาลูกค้า หันทั้งก้นขึ้นหาลูกค้าเอาขาลูกค้าไปวางใส่ตัก เอาตีนไปวางใส่ตรงหัวเขา พับเพียบมาทางนี้ พับเพียบมาทางนี้ นั่งพับเพียบลูก พับเพียบมาทางนี้เอาก้นมาทางนี้ เอาก้นลงมาพับเพียบ พับเพียบนั่งจังไดพับเพียบนะ นั่งพับเพียบมาทางนี้ แต่อยู่ทางนอกแม่บ่ให้เข้ามาทางใน นั่งพับเพียบเอาก้นลงมา
เอาขาไปทางนั้น ไม่นั่งอยู่ท่านี้เมื่อกี้นี่แต่เอาขาไปทางนั้นเอาขาสลบขาไปทางนั้น
นั่งพับเพียบ
นั่งพับเพียบ
เป็นหมอบ่รู้จักพับเพียบบ่ได้ลูกเลื่อนตัวเองไป เลื่อนออกไป เอาศอกใส่บ่เนี่ย ศอกทั้งใดควรสิใส่ลูก ศอกลีดจากท่อสิคินี ไปจนถึง ไม่ถูก ท่อมันลงไปยังใดลูก
เหมือนตอนทำนิ้วโป้งรีดน่ะ
ท่อมันอยู่ตรงไหนลูก หนูติวแล้วลูกหนูติวแล้ว ถ้าลงลึกเก็บ เข้าใจว่าถ้าลงลึกเก็บบ่ชีพจรอยู่ตรงไหน ชีพจรไม่ได้อยู่นี่ ชีพจรอยู่ตรงไหนแต้วลุกขึ้นเอาจับ ไป รีดไปมันเข้าท่อปัสสาวะ หลังจะโกง บ่ได้ให้ขึ้นทั้งเทิง หนูต้องรีบจำเด้อลูกเด้อต้องรีบจำเด้อ
แล้วได้มื้อละ4,000
แล้วก็เป็นนิ่งอยู่ นิ่ง ให้รู้สึกร้อนขึ้นหยัง ถ้าไม่ขึ้นรูสิคินีแสดงว่าไม่ถูก
ยัง
มันบ่ถูก